สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง คนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่จอมปลวกแล้วนะท่านผู้ชม วันนี้เรามาดูตัวเลขนะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายกับจอมปลวกนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ แป๊บเดียวนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ มีใครเห็นเหมือนแอดมินบ้างท่านผู้ชม แอดมินมองเห็นตัวเลขแล้วนะท่านผู้ชมเนาะแป๊บเดียวเองนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่ขึ้นมานะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะชี้ให้ดูนะท่านผู้ชมว่าแอดมินเห็นตัวเลขที่ไหนนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอยู่ปลาย ธูปพอดีนะท่านผู้ชมเนาะ ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เห็นแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ด แปดห้านะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นเนาะ เจ็ดแปดห้าหรือจะเป็นสองแปดห้านะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะแปดห้าห้าแปด เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดแปดห้าหรือจะเป็นหนึ่งแปดห้าก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งแปดแปดหนึ่งแปดห้าห้าแปดห้าหนึ่งหนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชม เฮ้ยเมื่อกี้แอดมินมองเห็นงูหรือเปล่าท่านผู้ชม เพราะตรงนี้มันรกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนเห็นหางงูนะท่านผู้ชม ไปทางไหนแล้วล่ะ ตัวเลขเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกแอดมินด้วยนะท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้เนาะสำหรับตัวเลขเนาะ หนึ่งแปดห้าหรือจะเป็นเจ็ดแปดห้านะท่านผู้ชมมองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่อยู่ปลายธูปนะท่านผู้ชม หนึ่งแปดห้าหรือจะเป็นเจ็ดแปดห้านะท่านผู้ชมเนาะมองเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขมองเห็นชัดเจนนะท่านผู้ชมนะแอดมินเปิดไฟช่วยถ่ายนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพนัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเราได้มาแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะขอให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมีโชคมีลาภก่อนสิ้นปีนะท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับ